สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา150 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID LINE ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมรายการที่1เลยนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่1ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข1ครับผมในองค์นี้หมายเลข1ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข2นี่ครับ ในองค์นี้จะเป็นปิดตาหมายเลข2ครับผมในองค์นี้ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข2นะพี่นะ ต่อไปเป็นพระหลวงปู่สุขนี่พิมพ์รัศมีประภามณฑลหมายเลข3นี่ครับ พิมพ์รัศมีประภามณฑลครับผม หมายเลข3ครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหมายเลข4นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลข4นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลข4ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข5องค์นี้จะเป็นน่าจะเป็นออกวัดห้วยมงคลนะจะเป็น เขาจะเรียกพิมพ์สี่เหลี่ยมอะไรอ่ะสี่เหลี่ยมกรรมการหรือสี่เหลี่ยมอะไรนะพี่นะ เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่องค์นี้หมายเลข5ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข6จะเป็นขุนแผนหลังจากนารายณ์หลวงพ่อโบ้ย นี่ครับ หมายเลข6นะพี่นะ จะเป็นขุนแผนหลังจากนารายณ์ หลวงพ่อโบ้ยครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ นี่ องค์นี้หมายเลข6ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7นี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ หมายเลข7ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลข7ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือน หลวงตามหาบัวหมายเลข8ครับผม เป็นพระผงรูปเหมือน หลวงตามหาบัวครับผม หมายเลข8นะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข8ต่อไปเป็นหมายเลข9นี่จะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม หมายเลข9เป็นเหรียญ สมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข9ครับผม ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำหมายเลข10พระผงของขวัญปากน้ำ หมายเลข10ครับผมองค์นี้หมายเลข10ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมหมายเลข11ครับผม ปี2537นี่ หมายเลข11นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข11ต่อไปเป็นวัดพับพิมพ์วันทาหมายเลข12ครับผม องค์นี้จะเป็นวัดพับ พิมพ์วันทานะพี่นะ นี่ หมายเลข12ครับผมองค์นี้ นี่องค์นี้หมายเลข12ต่อไปเป็น ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งครับผมหมายเลข13ครับผม นี่ ขุนแผน หลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ นี่ครับ หมายเลข13ครับผมองค์นี้ นี่ องค์นี้หมายเลข13ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาผมไม่ทราบที่นะพี่นะนี่หมายเลข14ครับผมเนี่ยจะเป็นเนื้อผงแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย จะเป็นเนื้อผงแบบนี้นะพี่นะ หมายเลข14ครับผม นี่ องค์นี้เป็นหมายเลข14นะพี่นะ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข15นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ หมายเลข15ครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข15ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข16ครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี19ครับผมนี่ หมายเลข16นะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลข17ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลข17นะพี่นะในองค์นี้ นี่ครับนี่หมายเลข17ต่อไปเป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีประภามณฑลหมายเลข18ครับผม นี่ หมายเลข18ครับผมนี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข18ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลข19ครับผม นี่ องค์นี้หมายเลข19นะพี่นะ นี่ครับนี่หมายเลข19ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข20จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะครับเป็นเนื้อเรซินผสมผงพุทธคุณครับผมนี่ เป็นเนื้อเรซินผสมผงพุทธคุณนะ องค์นี้หมายเลขที่20นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่20ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมหมายเลขที่21นี่รูปหล่อหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิม นี่ครับหมายเลขที่21ครับผมองค์นี้ นี่ครับในองค์นี้หมายเลขที่21ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขที่22นี่ครับองค์นี้หมายเลข22ครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข23ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้จะเป็นพระกิ่ง หมายเลข23ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นพระกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหมายเลข24ครับเป็นหลังพระปิดตานะ หลังพระปิดตาหมายเลข24ครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลข24ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางหมายเลข25ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง หมายเลข25ครับองค์นี้หมายเลข25ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข26ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข26ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข27ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข27ต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหมายเลข28ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำครับผม นี่องค์นี้จะมีกิ่งนะพี่นะ นี่มีกิ่งครับผมหมายเลข28ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนี่หมายเลข29นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อคล้าย หมายเลข29นะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่30จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับผม นี่พร้อมเลี่ยมมาเลยนะพี่นะพร้อมเลี่ยม3ห่วงมาเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวย หมายเลขที่30นะ นี่ครับนี่ ปี60ครับผมนี่เหรียญนี้ นี่ครับต่อแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ